ช่วงสุดท้ายของเจาะประเด็นค่ะกับเยาวชนอาสากับสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครนะคะมาพูดคุยกันต่อค่ะอย่างที่ทิ้งท้ายกันไว้นะคะว่าจากเครือข่ายเยาวชนที่มามีจิตอาสามาทำงานกับสภาเยาวชนเนี่ยจนกระทั่งมีการมอบประกาศนียบัตรเห็นน้องเหมือนแพรบอกว่าเป็นปีแรกเลยอยากให้เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆถึงมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับเครือข่ายอาสาคะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนความภาคภูมิใจของตัวเอง <laughs> ด้วย เพราะว่าคือจริงๆก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถแบบมอบเกียรติบัตรให้ให้ใครได้คือจริงๆเราโตมาเนาะแล้วก็ไม่มีลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เคยแบบเซ็นลายเซ็นในใบเกียรติบัตรอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเออน้องเขาก็ได้รับไปคือเรามีตำแหน่งของประธานสภาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีความยิ่งใหญ่อะไรขนาดไปเซ็นเกียรติบัตรให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าอันเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการถ้าถ้าเราคิดเนี่ยเราก็เลยบอกกับทางผู้ใหญ่ของกทมดูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมซึ่งทางราชการนะคะเขาก็บอกว่าเราเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอันเนี้ยขอมอบขอมอบไปในนามของสภาเยาวชนแล้วก็จะมีเหมือนทางผู้ใหญ่มามอบให้เพื่อเป็นเกียรติกับน้องๆเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพรก็เลยคิดว่าจะเสนอเป็นเหมือนการมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆที่มาทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอเพราะจริงๆเนี่ยสภาเยาวชนเราเป็นที่บอกว่าเป็นอาสากับสภาเยาวชนกรุงเทพเนี่ยมองว่าน้องๆทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของสภาหรือเป็นเครือข่ายทุกคนคือจิตอาสาเพราะว่างานในด้านนี้เราไม่ได้ทำแบบเพื่อแลกกับเงินเดือนหรืออะไรก็ตามมันกลายเป็นเหมือนแบบ
อืมอืม อืม เพราะน้องมองไม่มีเงินเดือน
ใช่ค่ะคือเด็กๆเนี่ยคือจริงๆแล้วสภาเยาวชนกรุงเทพเนี่ยแม้ว่าจะได้รับงบจากกรุงเทพมหานครแต่เราอะถือว่าเป็นองค์กรอิสระนะคะคือเคยไปประชุมที่อื่นไปเป็นตัวแทนแล้วก็เขาก็ให้เราเนี่ยอยู่ในส่วนของเอกชนตอนแรกเราก็เอ๊ะเราเป็นเอกชนเหรอเราไม่ใช่ราชการเหรอแล้วเราก็เออเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเราเป็นเอกชนนะคือการทำงานเราค่อนข้างอิสระคือเราสามารถใช้เงินในส่วนส่วนที่เขาแบบมีงบเนี่ยเพื่อให้เกิดกิจกรรมสำหรับเยาวชนโดยที่เราสามารถคิดเองได้จริงๆ
อืม อืม
อืมก็คือพออันนี้ปุ๊บเนี่ยแพทก็เลยมอบให้น้องๆที่เป็นทั้งอยู่ในสภาเยาวชนและเป็นเครือข่ายที่มาทำงานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยให้น้องเขาเพื่อที่ว่าจะได้แบบเป็นกำลังใจด้วยอย่างน้องๆบางคนเนี่ยจะเข้ามหาลัยมี portfolio ซึ่งมันก็ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะคือน้องบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังหรอกว่าทำแล้วเนี่ยจะต้องได้เกียรติบัตรหรืออะไรอย่างนี้แล้วจริงๆเราไม่ได้บอกก่อนล่วงหน้าเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมอบหรอกแต่ว่ารู้สึกว่าเออน้องๆเหนื่อยกันแล้วคือเหมือนทุกคนเนี่ยทุ่มเทมากจริงๆก็เลยคิดว่าเออเราเราไปคุยทำเป็นเซอร์ไพรส์ดีไหมแต่ก็เซอร์ไพรส์ไม่ได้แหละเพราะว่าน้องๆเขาต้องเตรียมตัวมารับวันนั้นก็ในที่สุดก็คือบอกไปตอนครั้งสุดท้ายว่าเออเดี๋ยวจะมีมอบเกียรติบัตรนะให้มาดูรายชื่อ
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็คือดูรายชื่อน้องที่มาร่วมบ่อยๆก็คือเอาน้องเขาแบบให้เขาขึ้นไปรับ
ค่ะ อ่าฮะก็เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจสำหรับน้องๆที่เป็นจิตอาสาจริงๆที่มาร่วมงานกับสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มาเป็นแค่ครั้งแรกเห็นเหมือนแพรบอกว่ามาหลายครั้งมากและทุกคนเนี่ยก็ทุ่มเท
อืม
ทุกๆครั้งเข้าร่วมกิจกรรมทุกๆครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวน้องเองน้องเหมือนแพรเองก็อยากจะให้เกียรติบัตรกับน้องๆด้วย ให้มีความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็น portfolio สำหรับตัวเราเองด้วย แม้ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนก็ตาม
อืม
แต่ว่าเราก็ได้งบมาจากทางกรุงเทพมหานครในการจัดสร่รเพื่อให้เยาวชนเนี่ยมีศักยภาพนะคะนั่นแหละค่ะนี่คือในส่วนของการที่จะมอบประกาศนียบัตรมอบเมื่อไหร่คะเหมือนแพร
ใช ค่ะ อันนี้คือมอบไปแล้วนะคะมอบไปแล้วค่ะก็คือ
อ๋อมอบไปแล้ว เมื่อวันที่
เออครั้งสุดท้ายนี่วันที่เท่าไหร่สิบหก
ค่ะโดยเหมือนแพรเป็นผู้มอบ
ใช่ อ่าไม่ใช่ค่ะเป็นเชิญท่านเอ่อผอสำนัก
ท่านปราณี
ท่านปราณีค่ะกีฬาการท่องเที่ยวของกรุงเทพ
อืมอืม
ค่ะก็คือท่านก็ให้เกียรติมาในในงานมอบซึ่งวันนั้นเด็กเยอะมากสองร้อยเจ็ดสิบ
กี่คนได้ สองร้อยเจ็ดสิบคน
อันนั้นเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้จะไม่ได้พูดคือในเรื่องยอดคนในการร่วมงานเนี่ยไม่นิ่งเลยบางครั้งร้อยคนมากันสามสิบคือแบบพี่นี่แบบเหงาเลยแต่แบบบางครั้งเนี่ยยอดสองร้อยมาสองร้อยเจ็ดสิบคือแบบเยอะมากคราวนี้หอศิลป์แตก
อืม อื
<laughs> คือเด็กๆเนี่ยวิ่งกันแล้วคือการจัดกิจกรรมอย่างที่บอกว่าแรลลี่เด็กก็จะเสียงดังไม่ได้ค่ะกฎในวันนี้คือต้องเงียบนะคะ
ม อืม
<laughs> ก็ต้องใช้วิธีการหลอกล่อไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อือหือ อันนี้ก็มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางท่านผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวท่านปราณีสัตยประกอบนะคะเป็นผู้มอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาน้องสองคนบ้างเป็นผู้รับรู้สึกอย่างไรที่ได้รับประกาศนียบัตรในครั้งนี้อ่ะน้องหลิวก่อน
ค่ะก็ตอนแรกที่เข้ามาทำเลยคือไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรเลย
อืมเพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่มีเป็นปีแรก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บอก
เลย ค่ะ
ก็พอพี่เขาทักมาบอกว่าอ่ะเตรียมตัวมารับเกียรติบัตรด้วยนะก็ตกใจค่ะแบบเฮ้ยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
อืมดีใจไหม อืม
คือเราทำงานไม่ได้หวังอะไรแล้วแบบมาได้เกียรติบัตรก็ดีใจมากๆเลย
เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าทำงานแบบไม่หวังอะไรแล้วคนก็เห็นความดีของเราความทุ่มเทของเราน้องฟลุ๊กอะคะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้อย่างเกียรติบัตรของสภาเนี่ยครับก็เป็นปีแรกที่ที่ได้รับมอบใช่ไหมครับก็ก็ดีใจครับ
อืม ดีใจเราร่วมงานกับทางสภาเนี่ยกี่ครั้งแล้วคะที่มามาเป็นจิตอาสาเนี่ยได้ร่วมงานกันเนี่ย
ก็ ตั้งแต่ประมาณมิถุนาปีที่แล้วอะครับ
นับไม่ได้ค่ะเพราะจริงๆแต่ละเดือนเรามีการประชุมทุกครั้งน้องก็จะมาบ่อยมากมาบ่อยจนประธานอยู่ไหนน้องประธานติดภารกิจโอเคน้องมาแทนแล้วน้องทำงานด้วยไม่ได้นั่งประชุมอย่างเดียว
นับไม่ได้ อืม อืม
น้องยังแบบอาสาที่จะแบบรับผิดชอบบางอย่างหรือว่าจะมาร่วมในบางครั้ง
อืมแบ่งเวลาเรียนยังไงอะคะในเมื่อทำกิจกรรมแน่นขนาดนี้เลยน้องหลิวแบ่งเวลายังไงคะ
อืม
ก็ริวก็คือจะตั้งเป็นของสภาเป็นหลักไว้ก่อนนะคะ
อื
ก็คือถ้ามีงานสภาก่อนเราก็จะรับของสภาก่อน
ม อืม
แล้วงานอื่นๆเราค่อยว่ากันอีกที
แล้วเวลาเรียนของหนูล่ะคะ
อ๋อเวลาเรียนคือ ก็ถ้าอยู่ในช่วงเรียนเราก็จะไม่ทำอะไรเลยก็คือจะตั้งใจเรียนไปก่อน
อืม คือเรียนเป็นอันดับหนึ่งพอหลังจากนั้นก็เป็นงานของสภาแล้วก็รองลงมาก็เป็นงานของที่อื่น
ใช่ค่ะ ใช่
เราคือแบ่งเวลาแบบชัดเจนอืม
ใช่ ค่ะก็
คืองานสภาเนี่ยจะไม่ไม่ยุ่งกับเวลาเรียนอยู่แล้วเพราะจะ
อยู่
อืม
ต้องจัดในวันที่เยาวชนว่างเพราะต้องทำกิจกรรมกับเยาวชนเพราะถ้าตรงวันที่
แล้ว
อืม
เรียนเนี่ยน้องก็มาร่วมกันไม่ได้อยู่แล้ว
โห
เราก็ต้องจัดแบบให้ให้เรียนเป็นหลักอยู่แล้วคือน้องแบบถ้าเรียนไม่ต้องมา
นี่ถ้าแบบว่าทำงานสภาแล้วได้เงินนี่รวยเลยนะ <laughs> เพราะมาตลอดเลย แล้วน้องฟลุ๊กอะคะ แบ่งเวลายังไงอะคะ
ก็ ก็จะใช้เวลาว่างครับในการในการทำกิจกรรมที่นอกเหนือจากเวลาเรียนแล้วครับ
อือหือ แล้วอย่างประชุมเนี่ยส่วนใหญ่ประชุมกันวันไหนอะคะ วันธรรมดา
วันเสาร์ค่ะ
อ๋อวันเสาร์
ช่วงบ่ายก็จะเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม แต่เราก็มาทุกครั้ง กิจกรรมร่วมทุกครั้งเลย จากการที่เรามาเป็นส่วนหนึ่งของสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครทั้งสองคนค่ะ ได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
ก็ได้คือเหมือนเราได้รับโอกาสหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับแบบการคุยกับผู้ใหญ่การคุยกับรุ่นพี่รุ่นน้องได้แบบมีความคิดที่แตกต่างเข้ามาเพิ่ม
อืม อือหือ
ได้ฝึกตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรามองย้อนไปจากเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี้ย เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นไหมคะ
มากค่ะ <laughs> โตขึ้นมาก
<laughs> มากค่ะ อะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง
เมื่อก่อนจะเป็นคนไม่พูดไม่กล้าพูดอะไรเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็
โอ้ดูขี้อายใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้นี่พูดเยอะขึ้นแล้ว
พูดเยอะแล้วค่ะ
<laughs> แต่ยังคงเสียงเบาอยู่
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราได้เลย สิ่งที่เราเปลี่ยนไปเลย
ค่ะ ได้แนวคิดอะไรใหม่ๆจากผู้ใหญ่เยอะแยะเลยค่ะ
อ่าฮะ แล้ว แล้วตัวหลิวเองมองอนาคตตัวเองไว้ยังไงคะ
เออก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะแค่อยากจะทำอาสาอย่างนี้ไปเรื่อย
อืม เผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะไปลงเล่นการเมืองเคยคิดไหมคะ
ๆอ๋อไม่คิดค่ะแค่อยากเป็นครูสอน
ไม่คิดเลย อ๋ออยากเป็นครู
บนดอยอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม อันนี้จิตอาสาจริงๆ จิตอาสาจริงๆ น้องฟลุ๊กอะคะ
ครับ
เราได้ประโยชน์อะไรจากการเข้ามาเป็นเครือข่ายอาสาของสภาเยาวชนกรุงเทพมหานคร
ก็อย่างสำหรับผมเองนะครับก็ที่เห็นที่เห็นเห็นเห็นเลยก็คือน่าจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าครับก็ได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาก็รู้รู้วิธีการเข้าหาคนรู้วิธีการที่ที่จะติดต่อสื่อสารกับคนอื่นครับ
อืม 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 เราได้จากตรงนี้
ได้ใช่
เยอะไหมคะ
ก็พอสมควรครับ
เออ คำถามเดียวกันเลย ถ้าเรามองย้อนอดีตกับปัจจุบันเนี่ย อะไรที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเราเองคะ
น่าจะเป็นการกล้าแสดงออกครับก็
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยประมาณช่วงมต้นนะครับจะเป็นคนที่ไม่ทำกิจกรรมอะไรของโรงเรียนเลย
ไม่ทำเลย
ไม่ทำเลยครับ
โอ้
คือเลิกเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้านกลับบ้านแต่พอขึ้นมมปลายปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นคนละคนกันเลยครับก็
อืม
ก็
ไม่กลับบ้าน
กลับ
แม่ตามอยู่แล้ว
กลับบ้านกลับบ้านค่ำครับเพราะว่ากิจกรรมที่โรงเรียนค่อนข้างเยอะครับ
อืมมาถามประธานบ้างประธานสภาเพราะว่าถือว่าเป็นเฮดหลักเลยแล้วก็วาระหนึ่งเนี่ยสามปีก็หนักหน่วงพอสมควรนะคะในการแบบขับเคลื่อนสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครกับกิจกรรมต่างๆเนี่ย
อืม
ตัวเหมือนแพรเองได้อะไรจากตรงนี้คะ
อืมจริงๆก็เหมือนในเรื่องการทำงานที่มันเป็นระบบมากขึ้นอย่างที่เล่าไปว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นค่ายหรืออะไรเนี่ยเราเป็นเด็กๆทำกันเองซึ่งมันจะมีความซับซ้อนน้อยกว่า
อืม
แต่อันนี้เนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บมันมีระบบมีกรอบการทำงานมีกฎที่มันตั้งเอาไว้เราก็เลยต้องทำให้มันเป็นแบบนั้นด้วยอืมก็พยายามปรับตัวอย่างการประชุมเนี่ยไม่รู้ว่าต้องมีการนั่งโต๊ะคือถ้าเกิดว่าอาจจะมีรูปเนาะโชว์ขึ้นมาเป็นเป็นโต๊ะเนี่ยมีแบบกดไมค์ด้วยนะคะไฟติดปุ๊บเสียงพูดอย่างนี้
อืม อืม
<laughs> คือไม่เคยทำอย่างนั้นปกติเนี่ยเราจะนั่งกันแบบโต๊ะอย่างนี้หรืออาจจะเป็นห้องเล็กๆแล้วก็มีกระดานอันนึงคุยงานกัน
คือมันเป็นห้องประชุมเหมือนในกระทรวงต่างๆอืมค่ะ
ใช่ค่ะก็ได้เรียนรู้ในเรื่องการทำงานในในการที่เป็นแบบระบบมากขึ้นเพราะจริงๆเหมือนถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานจริงๆเนี่ยมันก็จะเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อือหือทั้งสามคนเลยค่ะมันส่งผลให้เราโตขึ้นไหมคะ
โต
โตครับ
อืม
ขึ้นมา
โตขึ้นความคิดความอ่านเปลี่ยนไปมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และในอนาคตล่ะคะเหมือนแพรกับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการขับเคลื่อนสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครเนี่ยมีโครงการอะไรอีกบ้างอะคะ
อืม คือตอนนี้ค่ะแพรเหลืออีกหนึ่งปีเนาะวาระเราแต่ว่าคือ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ให้น้องๆเนี่ยเสนอโครงการเข้ามา
อืม
ซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเสนอโครงการในแบบที่ผู้ใหญ่ทำอะไม่เป็นอยู่แล้วเราก็เลยแบบเอางี้นะเดี๋ยวเราเอากรอบไปง่ายๆแล้วกันอยากทำโครงการชื่ออะไรวัตถุประสงค์มันคืออะไรเราอยากให้เด็กกลุ่มไหนร่วมมั่งก็คือ target ถูกไหมคะ
อืมให้เสนอเข้ามาเลยเหรอคะ
วิธีการของเราใช่เสนอมาแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันทำให้มันเป็นรูปแบบที่มันเป็นที่จะต้องส่งผู้ใหญ่อะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่รีบทำเนี่ยพอถึงใกล้ๆที่จะต้องส่งเนี่ยมันจะไม่ทันอืม
อ๋ออืม จำกัดไหมว่าต้องมีต้องปีนึงต้องกี่โครงการหรือไม่จำกัด
ไม่จำกัดค่ะก็เสนอมาก่อนใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่ อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็คืออีกหนึ่งปี
ใช่เราก็จะมีในเรื่องของการที่จะจะจะดูในเรื่องของข้อบังคับการประชุมด้วยเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการประชุมที่ต้องมีประชุมทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งซึ่งจริงๆบางครั้งเนี่ยพอเด็กไม่ได้มีกิจกรรมหรืออะไรเนี่ยเราต้องมาประชุมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางครั้งเด็กเรียนพิเศษวันเสาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยน้องบางคนมาประชุมไม่ได้แต่มาช่วยงานตลอดเราก็เลยพยายามจะดูตรงนี้ว่าจะทำยังไงให้แบบการประชุมมันทำให้เกิดประสิทธิภาพไม่ได้แบบมาประชุมแล้วก็ไม่เกิดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม อือหือ
อืม
และในอนาคตเนี่ยโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีเป็นรูปเป็นร่างบ้างหรือยังเอ่ยที่ตอนนี้ได้มีการเสนอเข้ามาหรือคิดไว้คร่าวๆมีบ้างไหมคะ
ยังเป็นพวกจิตอาสาแบบที่ลงชุมชนคล้ายๆเดิมอิยู่ใช่ค่ะแต่ว่ารายละเอียดมันก็จะเปลี่ยนไปเช่นเปลี่ยนชุมชนอย่างอย่างครั้งที่แล้วเรามีไปชุมชนตึกแดงที่บางซื่อไปสอนหนังสือน้องอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเด มอืม ค่ะ
เราก็จะดูว่าตอนนี้มีที่ไหนอีกที่มันน่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืมก็อยากให้มอง น้องๆเยาวชนเนี้ยคือเหมือนเวลาเขามาร่วมกิจกรรมของสภาเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเหมือนเหมือนการเมืองแต่จริงๆแล้วเด็กๆอ่ะไม่ได้อยากคือไม่ได้มีความคิดในด้านของการเมืองเพราะถ้าเกิดว่าเด็กที่มีลักษณะที่อาจจะเป็นชอบในเรื่องการเมืองเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะจะไม่เหมือนกับพวกเราที่บอกว่าเออจะอยากเป็นอะไรในในอนาคตคือไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองแต่คือเหมือนที่เราเข้ามาเพราะเราชอบทำกิจกรรมแล้วมันมีการสนับสนุนที่ที่ดีอ่ะเราเราเข้ามาเรารู้ว่าเราได้ทำแน่ๆเราก็เลยเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าต้องมาประชุมทุกครั้งนะจะต้องเช็คชื่อยาก
อืมอืม
มันยากสำหรับน้องๆแล้วก็แบบเหมือนต้องต้องเอาคนร่วมกิจกรรมให้ได้เท่านั้นเท่านี้คือน้องๆเนี่ยจะรู้สึกไม่สนุกในการทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบในเรื่องนี้ที่จะแบบฝากถึงทางผู้ใหญ่ที่ดูอยู่หรืออะไรก็ตามให้รู้สึกว่าแบบเราเป็นเด็กที่แบบเป็นจิตอาสาที่อยากทำกิจกรรมมากกว่าที่จะเป็น
อืม ค่ะ อ่าฮะ ดังนั้นสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครที่คุณผู้ชมเห็นและที่เรานั่งพูดคุยกันอยู่นะคะ
แบบนั้น
นี่คือการรวมตัวของน้องๆที่มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ
อืม
ที่อยากจะขับเคลื่อนเยาวชนในกรุงเทพมหานครให้มีศักยภาพและก็มีประสิทธิภาพค่ะ ในการลงพื้นที่ทุ่มเทนะคะ นอกเหนือจากเวลาเรียนแล้วเนี่ย น้องๆเขาต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และก็เสียสละมากๆนะคะ ให้มาร่วมกิจกรรม ให้เกิดชุมชนที่น่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่ไปที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเด็กและก็เยาวชนนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เวลาหมดแล้วอย่างรวดเร็ว สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการเยาวชนอาสาของสภาเยาวชนเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะน้องเหมือนแผล
ก็เข้าร่วมกิจกรรมกับเราอันไหนก็ได้ว่างเมื่อไหร่มา
อืมไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ไหนเอ่ย
อันเนี้ยคือ ก็คือใน Facebook ค่ะจะมี Bangkok Youth Council ค่ะก็คือเป็นเป็นอันเนี้ยเข้าไปกดไลค์เลยแล้วก็จะมีเพจด้วย
อืม
bangkok youth dot com
อืม
ก็คือไปติดตามข่าวสารได้ก็จะมีพี่ๆไปพูดคุยจริงแอด Facebook มาคุยกันก็ได้เพราะค่อนข้างแบบไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้นเพราะถ้าน้องที่อยากทำกิจกรรมเนี่ยเราก็ยินดีที่ที่จะให้น้องเข้ามาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มาช่วยกันทำงานเนาะมาทำแบบกิจกรรมด้วยกันยิ่งคนเยอะก็ยิ่งสนุกอะค่ะ
อืม ค่ะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage แล้วก็ในเว็บไซต์
ใช่ ในเว็บไซต์ค่ะก็จะมีอัปเดตตลอด
ค่ะ เข้ามาร่วมได้เลยไม่เสียเงินด้วย
ไม่เสียค่ะ
อ่ามาร่วมกิจกรรมได้นะคะ น้องสองคนค่ะ ในฐานะที่เป็นเครือข่ายเยาวชนค่ะ ฝากอะไรไว้สำหรับน้องๆที่อยากจะมาเข้าร่วมเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนละกันนะคะว่าแบบลองเข้ามาดูแล้วจะรู้ว่ามันสนุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่โอ้สั้นๆง่ายๆได้ใจความน้องฟุ๊กอะคะ
ของผมนะครับก็ คือจิตอาสาเนี่ยทำได้ทุกที่ทุกเวลาครับไม่จำเป็นว่าต้องมีองค์กรหรือว่าเครือข่ายอะไรอย่างนั้นครับก็
อืมโหหล่อมากเลยฟุ๊ก
ทำได้ทุกเวลาครับ
ค่ะ <laughs> จิตอาสาทำได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนค่ะที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ประธานสภาเยาวชนกรุงเทพมหานคร เหมือนแพรกุศลานุภาพรวมไปถึงน้องทั้งสองคนนะคะ น้องหลิวแล้วก็น้องฟุกค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการเจาะประเด็นค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง MetroTV พี เอส ไอ ช่อง สองสองหนึ่ง รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพไปกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ